เจ้าของเด็กก้าหัวขาว อยู่ไหนครับเสียบอลสวนพึ่ง เสียอะไรนะ มอนของมาเร็วโทษทีครับ อ้าวแล้วแล้วแล้วใครที่สาม เสียต้อง ใช่ป่ะ โอ้โหแล้วพี่ก็ประกาศผมเสียต้อง เค เอฟ ซี ครับที่สามครับ โทษทีครับพี่ผมถามมาเลย เสียต้อง เค เอฟ ซี อันดับสองเสียแดงกำนันบุญส่งและเร็วที่สุดในประเทศไทยปั๊มสายรถบรรทุกหนุ่ยดีเซล
ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยเลย จุกกู
โอ้โห ทีมงานช่างหน่วยตบมือสนุกกับเพื่อนเลยครับเกิดแม่บ้านเมื่อกี้ดีใจครับผัวได้ถ้วย แม่เยี่ยมจริงๆครับนี่แหละครับความสำเร็จของลูกผู้ชายครับต้องมีสุภาพสตรีที่ดีคอยหนุนหลังอย่างนี้ครับ อ่าสูงๆหน่อยโอ้โหขย่งจนสุดปลายตีนแล้วนะพี่พี่ไม่สงสารเพื่อนพี่เลยเหรอพี่ เฮ้ยมาช่วยกันยกดิมันยกสองคนไหวเนี่ยเดี๋ยวก็หลังหักไปฮะ โอ้ขอเสียงหน่อย โอ้แล้วกูก็สงสารช่างหน่อยตัวสูงได้ครึ่งคอเสาโอ้โหแล้วจะเอากลับยังไงวะสามเมตร
ช่างแกบอกว่าใหญ่กว่านี้ช่างยังยกมาแล้ว
ไอ้เจ๊หมดรอบแล้วเอารถไปเก็บเออ
มีคนถามครับพี่ดีว่าคนไหนคนขับครับยกมือหน่อยฮะ
สุดยอด มีกี่คันพี่ขึ้นไปสมัครเลยถ้ามีปุ๊บจ่าเปิดเลยพี่
หกล้อรวมครับคู่แรกครับ
ตู้ทึบ พี่แก่ครับตู้ทึบรีโววีโก้ให้พี่อุ๋มเปิดรับเลยครับพี่ มีกี่คันครับตู้
รหัสห้านะครับรหัสห้านำรถเข้ามาเลยครับ
โอ้โห
ห้าศูนย์แปดเจอห้าศูนย์หนึ่งครับ
และเดี๋ยวทีมงานช่างหน่วยเมาทำถ้วยหล่นหักนี่กูไม่เคมให้นะ
ห้าคู่ที่สองครับห้าหนึ่งสามเจอห้าศูนย์สามครับ ห้าศูนย์แปดเวลาดีกว่าครับ
ใบนี้ ใบนี้เฉพาะค่าถ้วยอย่างเดียวหมื่นแปดนะเอาเข้าเต็นท์ยังไม่ได้เลยดูดิครับเต็นท์สูงสองเมตรห้าสิบอะครับ
นะครับหมายเลขห้าศูนย์แปดเจอหมายเลขห้าศูนย์หนึ่งครับ
ห้าศูนย์แปดในเรื่องหกล้อมาแล้วครับหกล้อแล้วครับ
คู่ที่สองครับ
โอ้จ่าไม่จ่ามันดังมากจ่าได้ยินไหม ห้าศูนย์แปดได้เลนช้อยถูกไหมครับพี่แก
ห้าศูนย์แปดครับจากทีมลูกชาวไร่ครับเจอห้าศูนย์หนึ่งครับ ชักตั้มรีแมปครับ
โอเค ช่างตั้มต้องมาเลนเอครับ
และคู่ที่สองครับพิธีครับห้าหนึ่งสามครับ
ช่างตั้มต้องไปเลนเอครับ
จาก ผู้ช่วย
อย่าวิ่งตัดเดี๋ยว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 จอดกันอย่าตัดเซ็นเซอร์ผมนะ ไป